ต่อมาเราจะมาดูเลขคู่ดาวอิทธิพลกันครับ เริ่มจากเลขคู่ เก้าสาม คู่โชคลาภ เลขคู่โชคลาภส่งผลให้มีโชคจากการเสี่ยง เป็นคนมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ ให้มีความสนใจในศาสตร์เร้นลับ เรื่องเหนือธรรมชาติ และส่งผลดีเป็นอย่างมากกับผู้ที่มีวัตถุโบราณ ชอบสะสมของเก่ามีไว้ในครอบครอง แต่สำหรับคนรุ่นใหม่แล้วจะส่งผลดีให้เกิดความอยากรู้ในนวัตกรรมใหม่ๆ เทคโนโลยีสมัยใหม่ รวมไปถึงนักกีฬาที่ต้องแข่งขันเอาชนะกันให้ได้ เลขคู่ เก้าสาม จึงเป็นคู่โชคลาภที่ช่วยส่งเสริมความมั่นใจให้มีมากยิ่งขึ้น เมื่อนักกีฬามีความมั่นใจ จะแข่งร้อยครั้งก็ย่อมจะชนะร้อยครั้ง คู่ต่อมาเป็นเลขคู่ สามห้า คู่ส่งเสริมพลัง ความหมายของคู่ส่งเสริมพลังก็คือ เมื่อใดที่ได้จับคู่กัน จะทำให้เกิดแรงบวกเป็นทวีคูณอีกหลายเท่า ส่งผลให้มีสติปัญญาเป็นเลิศ รู้จักพลิกแพลง ส่งเสริมให้